สงฆ์พระธาตุพนมในเทศกาลสงกรานต์
ทุกท่านสวัสดีครับพระธาตุพนมนะครับอำเภอพระธาตุทุกคนนี่แม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้ตลาดถนนคนเดิน
ก็จะมีน้ำสงพระธาตุพนม นะครับมีผ้าแพรแดง สำหรับที่จะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินนะฮะเพราะเราได้ข่าวมาว่ามีมนต์ดำฮะทุกคนมีมนต์ดำเมนูเด็ดเฉาก๊วยที่แบบไม่ซ้ำกับใครนะฮะแหวกแนวสร้างสรรค์มากๆแล้วที่สำคัญรสชาติเลิศเติมน้ำตาลอ้อยได้ทุกคนถนนคนเดินตรงนี้จะมีแค่เสาร์ศุกร์กับเสาร์นี่เดินมาจากโรงแรมพรนฤมิตรนะทุกคนโรงแรมพรนฤมิตรไม่ไกลแปดร้อยเมตรจะถึงวัดพระธาตุแล้วก็เดินมาตรงริมแม่น้ำโขงตรงนี้จะเป็นตลาดถนนคนเดินจ้ะทุกคนจ้ะดูสิโอ้ยบรรยากาศน่ารักมากทุกคนจ้ะ
ห่มผ้าพระประธาน ในพระอุโบสถ นะครับมีเทียน มีธูปไม้ระกำหนึ่งคู่ มีดอกไม้เงินดอกไม้ทอง แล้วก็น้ำ
นี่ฮะ สวยงามมากทุกคนที่เป็นครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมจะต้องบอกให้ชาวโลกรู้ว่ามานครพนมต้องมาที่นี่มานอนที่พรนฤมิตรแล้วก็เดินชมวิวเข้าเมืองแบบแป๊บเดียวเหมือนโลกเป็นส่วนตัวมากเป็นเมืองที่แบบงดงามเห็นไหมทุกคน นี่แล้วก็เราก็จะเจอขนมขนมนมเนย นะฮะ บรรยากาศแบบว่าชิลๆมากๆเลยนี่เรากำลังเดินเดินทางขาขนานนะฮะแล้วตื่นเต้นมากเราเดินขนานกับแม่น้ำโขงอยู่นะทุกคน นะฮะหอมมากเลยอ่ะทุกคนจ้า ว้ายเนี่ยเจอแล้วทุกคน เจอแล้วทุกคนจ๋านี่ค่ะ มนต์ดำเนี่ยทุกคนถนนคนเดินรถมากเห็นปั๊บสะดุดเลยสดชื่นคลายร้อนเพื่อสุขภาพนี่ค่ะ ทุกคนดูสินี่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 เป็นอันนี้เป็น signature เป็นมนต์ดำชาเขียวก็น่าทานเนาะชาไทยสตรอเบอรี่ สามารถเติมน้ำตาลได้เหรอฮะนี่ฮะ อ๋อนี่น้ำตาลอ้อยหม้อน่ารักมากทุกคนจ๋านี่ ทุกคนคือหนูมาขายตรงนี้สัปดาห์ละกี่วันนะลูกตลาดนี่มีเฉพาะศุกร์เสาร์เหรอฮะเห็นได้ข่าว
ศุกร์กับเสาร์
แล้วหนูไปที่ไหนอีกฮะถ้าเกิดคนคิดถึงอยากจะตามไปเนี่ยหนูต้องไปที่ไหนอยู่ตรงไหนฮะ
เอ่อวันจันทร์ที่ตับเต่า
ตับเต่า
นาแก
นาแก
อังคารที่ท่าซองหรือนายอ
นายอเอาไปแล้วแต่วันนะฮะแต่ทุกคนมากินมาเจอที่นี่ก่อนแล้วก็ค่อยเนี่ยฮะ
ค่ะ
ขอบงขอเบอร์แม่ค้า
พฤหัสอยู่ที่
พฤหัสอยู่ที่ไหนลูก
เอ่อดงหลวงค่ะ
อะไรนะ
พุธ พุธอยู่ชะโนดน้อยดงหลวง
ดงหลวงอ่าเนี่ยฮะทุกคน
พฤหัสอยู่ที่เอ่อเหล่าดงดงหลวงค่ะ
เป็นรายวันเลยเนาะแบบเคลื่อนที่แบบว่าอ๋อดูสิทุกคน รสมากอันนี้เป็นควัน อันนี้คือเทคนิคใช่ไหมฮะเป็นเหมือนเป็นแนวแบบ magic
ใช่ค่ะ เป็นเป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
effect magical แล้วที่หม้ออะไรคะน่ารักจัง
เอ่อ หมอ
หม้อ <laughs> น่ารักน้องเห็นไหมฮะช่องเราเจออะไรดีๆสร้างสรรค์สร้างสรรค์เราก็จะบอกต่อฮะทุกคน นี่บรรยากาศถนนคนเดินพระธาตุพนมนะฮะทุกคนนี่ สะดุดเลยอ่ะพอเห็นปั๊บเนี่ยสร้างสรรค์มากเมนูล้ำเลิศสุขภาพด้วยนะทุกคนนอกจากจะดับร้อนแล้วเนี่ยกินเพื่อสุขภาพได้ด้วยเพราะว่าเนี่ยสามารถเติมน้ำตาลอ้อยได้เลยเป็นน้ำตาลที่แบบไม่ผ่านขบวนการเคมีกรรมวิธีเนี่ยฮะเห็นพระธาตุ พระธาตุพนมล้ำค่า เฉาก๊วยมนต์ดำจ้าหนึ่งเดียวนะฮะในนครพนมจากทุกท่านนี่เราชอบมากเลย นะฮะ นี่คือตลาดถนนคนเดิน มันมีตลาดนัดอีกเหรอ ตลาดนัดริมโขงไม่ใช่อันนี้อันคนละอันกันเนาะ
เอ่อมีจันทร์กับพฤหัส
จันทร์กับพฤหัส
ตอนเช้าเป็น
แต่ที่นี่ศุกร์กับเสาร์ทุกคน
ตลาดที่ฝั่งฝั่งนู้นจะเข้ามา
อ่า อ๋อ
จีนอน
นี่ original นะฮะมนต์ดำเฉาก๊วยใครเป็นคนต้นคิดบอกเดี๋ยวบอกมาเดี๋ยวนี้ หืม
พี่ทีค่ะ
ที่อ่าคุณทีเจ้าของเห็นไหมคนสมัยนี้เขาจะแบบมีความคิดสร้างสรรค์ต้องแปลกใหม่
เจ้าของแบรนด์ เจ้าของ
แหกแนวนะฮะทุกคนเนื้อเนื้อหนึบนมนัวแล้วก็โดยการใช้คำมนต์ดำอันนี้ก็เป็นจุดขายอีกอันหนึ่งนะฮะ อืมทำให้ดูรู้สึกดึงดูด เฉาก๊วย อืมไปหาดใหญ่ไหม ขยายไปหาดใหญ่หน่อยสิ
อยากไปนะ
ไปไหมบอกพี่นะมีอะไรเดี๋ยวไลน์คุยกันพี่อยากได้น้องไปไปเผื่อ ไป บ้านพี่หาดใหญ่ไงหาทำเลให้ อืมเดี๋ยวหาทำเลให้แล้วก็อาจจะมาหุ้นกันไง เป็นธุรกิจเดี๋ยวนี้ต้องมีหุ้นส่วนทุกคนอู้ยอันนี้ใส่สตรอเบอรี่
อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่นะฮะ
ได้ค่ะ
เป็นน้ำตาลอ้อยค่ะทุกคนนี่น้ำตาลอ้อย
ยายไปหาเจ๊สูงหรือเปล่า
นี่ค่ะทุกคนสามสไตล์สาม signature นะฮะ นี่ค่ะสามสูตร สัตว์ประจำสัญลักษณ์ของจังหวัด
อืม
นครพนมรู้ไหมคืออะไรปลาอะไรเขาบอกว่าปลาเผาะ เชิญค่ะลูกค้าเชิญค่ะ
แต่ ต้นไม้คือต้นกันเก่า
กันเกราต้นกันเกราเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดแล้วก็ดอกไม้ประจำจังหวัดนครพนมก็คือดอกกันเกราทุกคน
ชาไทยพร้อมทาน
นี่ค่ะทุกคน ภายในวัดนะฮะพระธาตุพนมเนี่ยแล้วก็จะมีเอ่ออนุสาวรีย์ของยาคูหรือว่าราชครูนั่นเองนะฮะ น่าสนใจทุกคน พระอุปคุตทุกคน นะครับ ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความคุ้มครองความมั่นคงทุกคนนะครับ จะมีตักบาตรที่หลังเที่ยงคืนนะปีละครั้งสองครั้งนี่คือสถูปอิฐนะฮะ สถูปอิฐพระธาตุพระพนมพระธาตุพนมองค์เดิมใช่ไหมครับ นี่ฮะกลางคืนแล้วนะฮะทุกคนกลับบ้าน บ่อน้ำพระอินทร์ทุกคน บ่อน้ำพระอินทร์อยู่ในวัดใช่ไหมฮะ อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวก่อนอยู่ตรงไหน ใช้ในพระบูรธาภิเษกในหลวงรัชกาลที่หก นะครับต้องต้องดูฮะทุกคน นะครับ ตรงนี้ไงซ้ายมือนี่ฮะทุกคน ใช่ไหม ไม่ใช่ทุกคน นี่เป็นหอ นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสายตาดีๆแล้วค่อยมาถ่ายทำกันใหม่ทุกคนจะมืดนะ เดี๋ยวต้องกลับที่พักก่อนนะครับโรงแรม พรนฤมิตร เดินไปประมาณแปดร้อยเมตรทุกคน